ขั้นพ่อจ่อยเว้าออกไปก็จะเฝ้าเต็ม จะเฝ้าอั้นขายให้มันได้เงินสักวัน จังซี่ล่ะจักมันสิแม่นบ่แม่นก็พ่อจ่อยก็อยู่บ้านค่ำนี่ผู้บอกก็อยู่กรุงเทพฯพุ่นผู้ออก
ค่ะ
ผู้ออกอยู่กรุงเทพ
พ่อจ่อยสิบอก FC ของพ่อจ่อยโลดครับ เต็งลงไปครับ70 79ครับเต็งเลยเว้าพื้นบ่ต้องให้พ่อจ่อยบอกหรอกคันมันออกตัวตรงมันสิออกตัวใดผู้เฒ่าสองคนครับ ระวังผู้เฒ่าสองคนกับผู้เฒ่าสามคนครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ความฝันนี่คันพ่อจ่อยบ่คันบ่ออกนี่จากความฝันพ่อจ่อยได้เบิดทุกคน
พ่อจ่อยถูก ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัววะดีจ้ะ
แม่นครับ
เบ้
โอ้โห
ย
หลับไปหลับพ่อจ่อยงวดนี่
ฝันแล้วครับฝันแล้ว
ฝันแม่นเนาะพ่อจ่อยเนาะ
ฝันผู้ใด
ฝันต้องงวดพ่อจ่อยน่ะแม่น
ผู้ใดไปนำพ่อจ่อย ร่ำๆรวยๆครับเบิดเงินใส่ครับ
ไปอยู่นี่แหละงวดบ้างไง
ไปไสก็ไปนำกันนี่ล่ะติ
ก็บอกอยู่ไปบอกคนเฮียนเนาะ
อืม
คันนี้จากผู้เฒ่าสามคนบ่ได้เงินเด้อยังบอกอยู่ไอ้จักเสว่าจั่งใด
อืม
ก็ 93ปานใดติ
แล้วก็บอกฮอด 93เนาะมื้อนั้น
เออ บอกฮอด93 92พุ่น
อืม
แม่น
ก็ยังบ่ซื้ออยู่
ทิมผู้เฒ่าอย่าทิมผู้เฒ่าติพ่อ
หล่อนวันในบักกอกไว้ <laughs> บอกคักเว้าเดียอะไรก็ได้จักเสว่างได้อีก
สามตัวไปเอามาแต่ใส่ล่ะพ่อคือไปน้ำกันอยู่
สามตัวมันก็
อู้อู้อู้ไปหา
มีที่มาอยู่แม่นบ่
ผู้นั้น
ไปเอาหามาใส่บ่
ผู้นั้นก็ ผู้นั้นก็ตีมาผู้นี้ก็ตีมา
โอ้
อ๋อ
ผู้นั้นพ่อจ่อยสิบ่เป็นห้าบ่ บ่เป็นเจ็ดบ่จังซี่ล่ะ
พ่อจ่อยเพิ่นมีทุนแล้วเนาะ
เขาเจ้าก็ว่า มันสิบ่เป็น593บ่มันสิบ่เป็น793บ่จังซี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
โอ้มีคนซื้อนำพ่อจ่อยที่ว่าไปเอาเลขเหรียญนั่นเพิ่นซื้อพันคูณพันเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
พ่อจ่อยก็
เจ้าว่าพ่อจ่อยเด้อพ่อจ่อยก็หัวซักคือกัน
กันเอา
เจ้าขึ้นงวดนี้ครับเราขึ้นขึ้นนี้
เพิ่นว่าแต่ว่าบ่เสียใจดอกจ้าแก้ตัวใหม่ว่าซั่น
นี่ นั่นล่ะ นั่นล่ะ FC ที่เพิ่นดีนำเฮา
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ว่าเฮาสิว่าเฮาสิไปหามาได้เบิดมื้อบ่เว้นเนาะมื้อนั้นเรียกกัน
แม่น
เขาก็ไม่ได้กินเนาะพ่อ
จนครับ
เขาก็บ่ได้กินก็เสือก็บ่ได้กิน
ก็ความอยาก ไปเอาตัวดีมาฝาก FC นี่ล่ะเนาะ
เอาเด้อพ่อจ่อยสิเว้าความฝันให้ฟังบัดนี้
ค่อยมากสั่นเอาเสียง
ครับ
เอา
ค่อย
พ่อจ่อยสิเว้าความฝันให้ฟัง
ฟังดีๆความฝัน
ครับ
ความฝันนี่ ผู้ใดเขาบ่เบิ่งพ่อจ่อยแล้ว ให้จื้อความฝันที่งวดที่ออกไปวังหนึ่งหัน มันสิคล้ายคลึงกันครับ มันสิคล้ายคลึงกัน พ่อจ่อยฝันว่าได้ย่างไปย่างไปกลางเดินครับ กลางเดินนี่สิมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งปูบ่นอนไว้ ในป่าหญ้าครับป่าหญ้ามันขึ้นสูง แล้วเราไปปูสาดพื้นหนึ่งแล้วเราก็เอาที่นอนปิกนิกไปปูไว้เราก็นอนอยู่ในหันที่แรกพ่อจ่อยว่าบ่แม่นคนครับ พ่อจ่อยย่างไปพ่อจ่อยก็เลยเห็นว่า เราก็เลยว่าโอ้ยพอดีแล้วว่าซั่นบ่มีผู้นอนนำข่อยว่าซั่น
อืม
อืม
ยายนั่น
จ้า
พ่อจ่อยก็เลยว่าโอ้คือเสียงยายเขียวดำแท้ว่าซั่น
อืม
พ่อจ่อยเหลียวลงไปมันยายเขียวดำอีหลีห้วยมันแม่นอยู่บ่ยายใส่ข่อยไปนอนนำเจ้าแม่นแม่นแล้วแม่นแล้วแล้วว่า
อืม
ให้จื้อคำนี้ไว้ดีๆครับ แล้วว่าแม่นแล้ว
แม่นแล้ว
มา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  มาลงมาลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาเดี๋ยวนี้ พ่อจ่อยก็เลยลงไปแล้ว พอดีพ่อจ่อยนอนแล้วก็กอดกอดพ่อจ่อยแต่ว่าพ่อจ่อยไม่ได้กอดเราดอก เพราะว่าเราเฒ่าโพดทีละ
อืม
ค่ะ
ก็พ่อจ่อยสิบ่กอดบัดนี้ก็ลงไปนอนมันก็คับกันเนาะ ที่นอนปิกนิก ซ้ำนี่เลยแกบซ้ำมาเป็นทีเลย บัดนี้สิมีคนย่างย่างมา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 ทั้งหัวดิ โดดรึบโดด โดดใส่เครื่องกลางของคนสองคนนอนเนี่ย
โอ้ <coughs> มาลงมันพากลางเลย
พากลาง
ผ้ากลางมันผัดปีนหัวไปทางตีนบัด
อืม
อ๋อบักห้ามึงว่าซั่น วายมัน มึงคือบ่ปีนหัวขึ้นมาทางพี่ว่าซั่น มันคือปีนหัวไปขึ้นไปทางปุ่นลุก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 บอกมัน มันก็ลุกแกล้งขึ้นมาบ่แม่นคน แม่นตุ๊กตา
อืม
ตุ๊กตานี่สิคือบักไข่ สีรูปร่างคือบักไข่นุ่งผ้าโจงกระเบน สีเหลืองแล้วก็ ม้วยผมนี่ก็สีเหลือง
ค่ะ
มันก็ลุกขึ้นมามันก็ยิ้มยิ้มยิ้มให้พ่อจ่อยเบิ่ง
กุมารบอกพ่อจ่อย
แก้มแดงคิงปากแดงคิงยิ้ม มัน
ยิ้มใส่พ่อจ่อย
ก็ย่างออกไปทางขา ย่างออกไปทางขาเราพ่อจ่อยก็ว่ามันสิกลับขึ้นมาบ่กลับขึ้นมาย่างไปไกลเติบแล้วมันก็ ยิ้มให้พ่อจ่อยอีกบาดมันสิหนี ยิ้ม คือว่าพ่อจ่อยนี่คือว่าเลขเขาแล้วล่ะเลขแค่ทั้งเลขกับเขา บาดนี้พ่อจ่อยก็เลยหูเมีย บาดนี้พ่อจ่อยก็เลยในคืนเดียวกัน พ่อจ่อยก็เลยมาฝันต่อครับ ฝันต่ออีกไปพ่อของไงครับ ของไงนี่ก็คือว่าเลขนี่คือสิบ่ไปใส่แล้วคือของคือค่าแล้ว พ่อจ่อยคือวางซั่นสิมีผู้ชายบักหนึ่ง มันเป็นหยังคือจงใจไปจ่อซื้อหูมัน จ่อซื้อหูทั้งนี้แล้วก็มาจ่อซื้อหูทั้งนี้ เป็นมุ่นๆเป็นมุ่นๆแล้วมันก็เลยเอามือสองเบี้ยงนี่จกรัดกัน
จอ คลองนะ
ของไง บ่มันของน้อยที่ของไง อ๋อเป็นหยังคือไปจ่อจงจ่อหูมันวางสิ ห้อยเสียกทั้งสินะ
อืม
พ่อจ่อยก็ถามมันอยู่มันบ่ปาก อันนี้พ่อจ่อยก็ย่างไปย่างมาพ่อจ่อยก็ย่างเบิ้งมันอยู่พ่อจ่อยก็เลยย่างหนีเลยหูเมีย
บัดนี้พ่อจ่อยมีเลขเสียงแล้วบอกจังค่อยฝันนี่
ก็คือพ่อจ่อยนี่ คือฝันเมื่อคืนนี่ฝันไปจะได้เงินครับพ่อจ่อยเอาเลขมาแล้ว ซื้อเลขหลายแล้วนั่นต่อไป
โอ้
ให้ว่าซ้ำพ่อแล้วก็ได้
อืม
เพราะว่าพ่อจ่อยนี่ซื้อได้บ่หลายครับ ซื้อได้วังละเล็กละหน่อยแล้วก็คือซื้อได้บ่หลาย พ่อจ่อยก็สิทาเลขมีที่มาจังซี่ล่ะ
จังสิซื้อเลข
พ่อจ่อยว่าเนาะพ่อจ่อยว่าเลขนี่ เลขที่พ่อจ่อยปล่อยออกไปคลิปแรกนั่นแหละถืกแล้วครับถืกแน่นอนครับเก้านี่สิมาบนทันทีบอกไว้ก่อนว่าเก้าสิมาบนที่พ่อจ่อยปล่อยออกไปเลขพ่อจ่อยปล่อยออกไปครับ
เก้ามีอีกแน่นอน
แมนเก้ามาบนล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ผู้เฒ่าสองคนครับ
ผู้เฒ่าสองคน
แต่ว่าบักไข่นั่นบ่มีตัวตนพ่อจ่อยตีศูนย์
92 อีกบ่
พ่อจ่อยตีศูนย์ไว้ครับ
092บ่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งห้องสิตีถือบ่พ่อจ่อยฟ้อมเสียวไม่เบิ่งบ่
นี่
มีบ่ ตืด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 ่
นั น
สอง
เลขอยู่ในนี่ถืกแล้ว
70 80 90
เลขในนี่ถือแล้ว
71 81 91 กับ 79
อีพ่อว่าเลขในนี่ถูกแล้วเต้
อยู่ในนี่พ่อจ่อยซื้อหมดแล้วแม่นบ่นี่
แมน แมนครับ
จัดหนักแล้วแม่นบ่นี่
จัดนักเป็นบางตัวครับ
จัดหนักโตขีดเส้นใต้แม่นบ่
อันที่พอขั้นพ่อจ่อยเบ้าออกไปก็จะเฝ้าเต็มจะเฝ้าอันขายให้มันได้เงินสักวันทั้งสี่ล่ะจักมันสีแมนเมื่อแมนกับพ่อจ่อยก็อยู่บ้านค่ำนี่ผู้บวกก็อยู่กรุงเทพผู้ออก
ค่ะ
ผู้ออกอยู่กรุงเทพ
พ่อจ่อยสิบอก FC ของพ่อจ่อยโลดครับเต็งลงไปครับ70 79ครับเต็งเลยครับ
มันสิมาออกงวดนี้บอก70งวดก่อนนี่พักกัน
เพราะว่าบักไข่นี่ว่ามีตัวตนครับบักไข่โดดใส่พ่อจ่อยครับนี่แหละ
พ่อจ่อยได้เลี้ยงกุมารอยู่บ่
บ่ได้เลี้ยงครับแต่ว่าเขาเอามาให้พ่อจ่อยเซาบันเขาบ่เอาขึ้นครับ
โอ
หัวแต่แผงฤทธิ์งวดนี้ครับท่ายืนกับท่านั่งของบักไข่ครับ
้ ค่ะ
มาโดดเข่ากลางเลยติจ้าพ่อ
โดดทับพ่อจ่อยเลยนะ
โดดผ้ากลางผ้ากลางบ่พ่อจ่อยระหว่างพ่อจ่อยกับผู้เฒ่า
แมน ขั้นเบ้าพื้นบ่ต้องให้พ่อจ่อยบอกหรอกขั้นมันออกตัวตรงมันสิออกตัวใดผู้เฒ่าสองคนครับระวังผู้เฒ่าสองคนกับผู้เฒ่าสามคนครับคิดเบิ่งเอาครับ
ผู้เฒ่าสองคนกับ2992นี่แหล้วพ่อ
ก็นี่แหละ
คันเป็นเลขหาบก็สิ929หั่นตัว
แม่น
919
ก็คืออย่าหนีจากบักไข่อาจบักไข่สิมาให้โชคพ่อจ่อยก็ได้ในงวดนี้
เพิ่นของก็มาเที่ยแรกเนาะค่ะ
แมนพ่อจ่อยก็บ่เคยเห็นในเทียนนะพ่อจ่อยพ่ายจนบ้าโปกแล้ว
ค่ะ
อยู่ในถุงพ่อจ่อยนี่
ของก็มา ของก็เห็นติ
นี่บ่อยู่ถุงกระเที่ยวนี่บ่
แมนครับ
โอ้เพิ่นน้องกาถึงเวลา
ของก็มาให้เห็นติ
แมน
เพิ่นมาแล้ว
บานี้พ่อจ่อยเอาเลขมาหลายๆพ่อจ่อยฝันมาขึ้นฝันเป็นรัตนำตะลุยดีแล้วพ่อจ่อยสิบอกความฝันให้ฟัง
ค่ะ
พ่อจ่อยฝันว่าได้ไปไต่กบกับเมียเก่า เมียเก่าก็คือเมียผู้เพิ่นตายล่ะ
ค่ะ
เพิ่นไปพายของให้พ่อจ่อยครับ พายกบนี่พ่อจ่อยตัวน้อยๆพ่อจ่อยบ่เอาปลาตัวน้อยก็บ่เอา เอาแต่กบใหญ่อย่างเดียว เต็มของมับ มีแต่กบ พ่อจ่อยไปเอาเลขซื้อเลขมาอัดเลขมาคัก
อืม
ๆวันนี้มีตัวหนึ่งแปลก มีตัวหนึ่งแปลกที่พ่อจ่อยออกมา มันสิอยู่เทิงๆแล้วมันสิอยู่เขียง อยู่เขียงเขาฟักลาบกินนี่แหละ
อืม
นางอูดปูดอยู่ ป๊าดมันก็เต้นขึ้นไปได้วะสั่น เขียงอยู่เทิงๆนะ กูเฮ็ดจังไดสิได้เนาะเด้เทิงสิถึงบ่ถึงนี่ล่ะ พ่อจ่อยก็เลย ยื้อใส่ยื้อใส่แล้วไปจับแอวได้พอดีกบตัวนั้น
อืม
ได้ ถึงพ่อจ่อยเลยว่า เลขนี่บนนี่เฮ็ดจังไดก็เก้าอยู่บน พ่อจ่อยบอก FC ของพ่อจ่อยเลยว่า อัดเข้าไป70กับ79อัดเลย อัดเลยอัดลงไป
อืมตกขีดเส้นใต้เลยตอนนี้
แมน
70 7
คันมันมาตรงบ่ต้องให้พ่อจ่อยบอก
70 79 29ที่เราขีดเขียนไว้
คันมันมาตรงนี่บ่ต้องให้พ่อจ่อยบอกครับ มันสิคือผู้เฒ่าสามคนครับ นั่นแหละบ่ต้องให้พ่อจ่อยบอก ก็เลขสามตัวที่พ่อจ่อยบ่ลงครับ ที่พ่อจ่อยบ่ลงผู้ใดมักก็ซื้อนำพ่อจ่อยผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องซื้อเด้อ ก็คือพ่อจ่อยบ่ให้ลงครับบ่ให้ลงเลขตัวนี้ ก็คือ012ครับ
อืม ตัวพ่อ
คือ 012ผู้ใดมักนำพ่อจ่อยก็ซื้อเด้อคันผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องซื้อ
โอ้เว้าสู่ฟังซื่อๆนี่
เพราะว่าเลขนี้
ตัวนี้บ่ลง
พ่อจ่อยออกมาจาก ผู้เฒ่าสองคนกับบักไข่ครับ ผู้ใดสิตียังไดก็ตี
โอ้บ่ให้เขียนลงแม่นบ่เดี๋ยวนี้พ่อ
แมนครับ
แต่ว่าให้ฟังเอา
ให้ฟังเอาผู้ใดคันมันออกตัวนี้ผู้ใดมีโชคก็ได้ไปคันผู้ใดบ่มีโชคก็บ่ได้สิล่ะ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เป็นวันที่เห็นบ่
แมน
ให้เพิ่นชูนะให้คุณพ่อชูเห็นไหม
เอาสู้ไล่มือพ่อจ่อยนี่ล่ะมันค่อยขังเอาแบบใหม่ลองมึงดูบัดนี้
เพิ่นบ่ทันได้เลขอยู่ FC เพิ่นสิไปก่อน
เอาในมาดใหม่บาดนี่
FC เพิ่นสิไปก่อนซูมอัน
คันผู้ใดว่าเน้นให้แน่พอฟาดลงไป70กับ79
ฟาดโลดบ่พอ
ฟาดเลยบ่ต้องเลี้ยวหนามาหาพ่อจ่อยครับ
ก็ต้องเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
579 ครับฟาดมันลงไป
แต่ว่าตัว
มันไปไสบ่ได้หรอกงวดนี้มันสิออกงวดนี้
79นี่
แมน
มาแท้
ขีดเส้นใต้ให้พร้อม
มันสิฟาดได้บ่ล่ะพ่อ
จักสิฟาดได้บ่ฟาดได้พ่อจ่อยกับเว้าไปพ่อปานนั้นล่ะ
พ่อจ่อยฟาดหนักแล้วมันบ่เดี๋ยวนี้
ก็คือพ่อจ่อยออกคลิปไปแล้วคือพ่อจ่อยก็คือซื้อได้เบิดแล้วครับ
ให้ฟังไว้น้ำสามตัวให้ฟังดีๆเด้อจ้า
แมนให้ฟังเอาครับให้ฟังเอา012
บ่ให้เขียน
บ่ให้เขียนชื่อเอาครับ
บ่ให้เขียนลงใส่
ให้เจื้อเอา
ให้จำเอาชื่อเอา
012
คันเขียนคนก็สิว่าโอ้ยบักฮามึงเอ้ยบักฮาหัวล้านมันคือปล่อยหลายแค่
<laughs> หมุนมาทางนี้นำแน่เด้อพ่อ